สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน เอฟ <laughs> คำว่าเอฟสิพี่น้องจ๊ะมันน่ะนึกภาพบอกเลยแม่นผู้ใดผู้ใดภาพเว้านี่ฮะ
ย่าบ่
<laughs> งา สวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีตอนเช้าค่ะ เก้าโมงสิบโมงนะคะ ตอนนี้เราสามพ่อแม่ลูกเราก็ออกไล่แล้วตามเคยค่ะ
ชีวิตคือการเดินทาง
ชีวิตคือการเดินทางใช่ไหม
ใช่ครับ
เดินทางไปไหนไม่ทราบ
หาเป้าหมาย
<laughs> หาเป้าหมาย หาสิ่งดีๆให้กับชีวิตพี่น้องจ๋า
ใช่แล้ว
ก็วันนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายพี่น้องจ๋าค่ะอัปเดตการเดินทางแต่เช้าเขาเกิดว่า ขาไปฮอนหมองฮอดปลายมันกับเพื่อสิลงกับเป็นบ่ายสองบ่ายสามเออต้องบอกพี่น้องไปก่อนยันพี่น้องอันถามหาว่า สาวลาวบ่อีสานเฮานี่หายไปสิใดมื้อนี้คือจะเงียบแต่พูดจอบกระจอบอยู่พี่น้องจ๋าพอเราจอบเบิ่งหาคลิปหมู่เจ้าเบิดมือโอ้ยได้ยินก็ดีใจนะพ่อนะชื่นใจไหม
ใช่ครับ ชื่นใจครับ
มีคนจอบถ้าเบิ่งคลิปชื่นใจนี่จ้ะ มาหน้าได้ เธอไปทำอะไรดูตรงนั้น เนาะ เห็นแต่หัว ไม่ได้สนใจนะพ่อนะแม่เด้อพี่น้องจ๋า อืม วันนี้มันก็สิไปอันพอละสิไปหาเบิ่งอาหารทะเลพี่น้องจ๋าไปดูกุ้ง ไปหาดูกุ้ง จักสิได้กุ้งหยังกับบ่ฮู้ กุ้งแม่นงแม่น้ำกุ้งลายเสือลายดำกุ้งกุลาดำก็ว่าไปเนาะพี่น้องจ๋าอืม บ่าวเพชรเพิ่นอยากกินกุ้งลายเสือเพิ่นว่าไง อันลายเสือกับกุลาดำนี่มันคนละอันกันดิ
ก็ลา
มันนึกว่าอันเดียวกัน
อ๋อลายเสือมันก็สิออกมีสีแดงๆออกสีส้มนำ แต่กุลาดำมันก็เขียวดำเลย
อืม
ลายเสือส่วนมากเขา
อัปเดตการเดินทาง
เขาไปเอามาจากทะเล ลายเสือ
พี่น้องเอ้ยโควิดก็ได้จังมาอีกแล้วโอ้คนเราอุกใจนำเด้อ ไปใส่มาใส่กับสิบ่ได้บัดนี้ ไปสิลงไปมุกดาหารก็เลยสิบ่ได้ลงไปอีกโอ้ยตาย
เออ
อืม
จักละแม่พ่อก็บ่กล้าเว้าเต็มร้อยมันก็คล้ายๆกับกุลาดำหรือว่ามันเป็นเพราะบางพื้นที่เรียกบ่ชื่อบ่คือกันบ่
ไม่รู้
เนาะ
อืม
พ่อก็บ่กล้าฟันธงของยานมันบ่ถึกแต่เท่าที่สังเกตเบิ่งจากเขาเจ้าลงมาน่ะ คลิปของเขาเจ้าน่ะมันสิออกสีส้มในกุ้งลายเสือพี่น้อง แต่ว่ากุ้งกุลาดำน่ะเขาก็เคยอยู่กับมันเนาะว่าล่ะเขาก็เห็นตลอดในบ่อก็ได้ มันก็ออก
มนสิบอกว่าให้เลยกุลาดำนะสมัยตะกี้เนาะตอนที่มนเขามาอยู่บ่อกุ้งใหม่ๆนะ
ดำๆแหล่ๆ สองตัวโล
อีพอแล้วดูดอัน
สามตัวโล
แล้วดูดอันเอ่อคลองน้ำ
บ่อพักน้ำ
บ่อพักน้ำหั่นน่ะที่มนลงไปใส่หม้องใส่ย่ามอ่ะพี่น้องจ้ะอันโตสำแคนมานาพี่เนาะโตละหกขีดเจ็ดขีดป้า
โอ้ยเกือบโล
อือกุ้งนะ
ตัวเดียวกินหมดครอบครัวก็อิ่ม
<laughs> กินกับไม่ใหญ่ท้องแม่
เออ
อีแม่วะม้วนม้วนวะมึงก็มากินซอยกูแน่ละบอกบอเขาบ่อยากแล้วเขาอิ่มอ่ะเรากินบ่บดแล้วมันโตใหญ่หลาย
อืม
แล้วพอต้มสุกๆมันบ่ได้แซ่บแบบพี่น้องเนื้อมันแข็งอืม
อืม
มันจะเป็นเนื้อแข็งๆกุ้งตัวใหญ่ๆ
มันต้องเอามาเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลากินปลาเป็นตอนเป็นตอนโอ้แซ่บ
อืม มันใหญ่โพดกุ้งแช่น้ำปลาค่ะเนี่ย
บอเขาปาดเป็นตอนเป็นตอนเอามาเฮ็ดไง
เป็นชิ้นๆนะบอก
เป็นชิ้น
อืม
ๆหรือว่าทำเป็นชิ้นๆแล้วก็จิ้มซีฟู้ดแซ่บ
อืม อยู่ตรงนี้ก็มีหมองท่องเที่ยวได้พี่น้องจ๋า นี่เด้อมันจะเป็นร้านกาแฟเดี๋ยวเราแวะลงซะหน่อยไหม
อยากดูอ่ะ
เออเดี๋ยวแม่พาแวะเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องแวะจะหน่อยเด้อพี่น้อง
เออไปไป
เออมันจะเป็นร้านกาแฟ เออมันจะเป็นร้านร้านกาแฟแล้วก็เขาก็สิย่างเล่นตามมันเขาเรียก
คล้ายๆทุ่งโป่งทองเนี่ยแหละ
เออทุ่งโป่งทอง ลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่งพอดีเลย <laughs> ได้จิบกาแฟไปนำบาทนี่อืม
เออเอา ครับ
เดี๋ยวเอาคนหน่อยลงไปนำเดี๋ยวพอดีเลยที่ได้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งจะได้แบบ เบิ่งแนวสวยๆงามๆนะพี่น้องจ๋า อืม
มันเป็นเข้าเจ้าเปิดได้ประมาณเดือนเนี่ยแหละ
คนเยอะมากที่บอกไว้ให้ อืม แต่ว่าอยู่อยู่ใกล้เฮือนเฮาเด้อพี่น้องใกล้บ้านเฮา
มันหาโลก
อืมประมาณนั้นแหละ ห้าโลแล้วสี่ห้าโลมั้ง
อืม
อืม บ่ฮู้ว่ากาแฟเพิ่นจะแซ่บหรือเปล่าน่าจะอร่อยอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นร้านร้านใหญ่มาก
มันก็แล้วแต่เราสั่งนะเราจะเอารสแบบไหนอ่ะ
มันบ่แม่นว่าจังซั่นดอกแล้วแต่เราสั่งก็จริงพี่น้องจ้าบางร้านก็บ่แซ่บมันก็บ่ถูกปากเฮาเนาะ
โอ้แล้วแต่คนชง
อืม
แต่เราก็ต้องพยายาม
แล้วแต่อารมณ์คนชงหรือเปล่า
อ๋อแม่ตรงนี้โรงงานเป็นโรงงานใหญ่เนาะตรงนี้เนาะ
<laughs> พี่น้องแล้วแต่อารมณ์คนชงหรือเปล่ามันว่านะ <laughs> อารมณ์ดีก็ได้กินแซ่บอารมณ์บ่ดีก็บ่ได้กินซ้ำ <laughs> ปานปานได้เผ็ดเนาะเพิ่นว่าให้หมดเนาะเอาเวลาอารมณ์บ่ดีนะขอร้องเด้อว่ะจะสู้เฮ็ดแนวกินเด้อเป็นหยังมันสิเค็มบ่ได้ <laughs> เฮ็ดตอนนั้นเฮ็ดตอนอารมณ์ดี อืมมันถึงแซ่บแล้วว่ะต้องตั้งใจทำอืมไม่ใช่ว่าอารมณ์ไม่ดีแล้วจะไปทำเออมันก็เข้มสิเพราะมันเคยเป็นได้เอาเอา
อืม
เอาโมโหมาเลยเฮ็ดโลดว่าเจ้าของบ่ได้กินว่ะนะ
มันมันแบบว่ามันขาดสติมีสมาธิเนาะ
<laughs> เออเฮ็ดประชดไง
มันก็เสียเออ
นั่นก็ฮุบใจนี่ก็ฮุบใจถ้าอารมณ์ดีนะแซ่บโพดแนวกินนะ <laughs> มันเลยอยากหัวโอเคพี่น้องจ้าอืม นี่แหละพี่น้องเห็นบาจานี่
กงกลางกาแฟซื้อร้านมันน่ะ
อืม
ก็คือต้นกงกลางอะแหละเพื่อนเอามาเปลี่ยนเป็นซื้อ
ดูรถดิพ่อจอดตรงนี้เออนี่จอดตรงร่มก็ได้
เออโอ้รถมีแต่ไฮโซทั้งนั้นเลย
อืมเราโลโซเราก็กินได้นะพี่น้องจ๋า
<laughs>
จะเกี่ยวอะไรอ่ะอืม
มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ
ใช่ไม่ใช่โลโซโลโซมีเงินร้อยหนึ่งก็กินได้คือกันละกาแฟกันนะพี่น้อง
โอเคพี่น้อง
กาแฟเขาขายเขาแก้วละร้อยปานนั่นดอก
อืม
โอเคค่ะเดี๋ยวพาไปลงชม อยู่ในร้านแล้วค่ะทุกคน นี่นี่ นี่คนน้อยเขาอยู่ในนี้ นี่ แล้วก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะ ก็จะเป็นร้านกาแฟพี่น้องจ๋าข้างในเขาต้องย่างผ่านทะลุมาจากข้างนี้แต่ข้างในก็จะเปิดเพลงพี่น้องนี่เขาก็จะเป็นนันป่าโกงกางคนยางเด่นนี่เด้อพี่น้องจ๋า อ่า เดี๋ยวสิพาไปชมป่าโกงกางจักหน่อยจะสิกลับมาสั่งกาแฟ อืม อืม ไปเอง
ถ้าเงียบๆมาให้พังประตูเข้าไป
เยอะมาก ปูนพัดลม สวยพี่น้องจ้ะ อืม ใกล้ๆบ้านโอ้เราก็เพิ่งรู้เนาะ บอกก็เห็นอยู่หัก หักบริแวะจักเถื่อพี่น้องจ้ะ อืม ไม่เคยแวะเลย โอ้เขาเห็นเป็นไม้ไผ่โอ้แค่นี้เหรอเป็นร้านนี้นี่กับมายังแค่นี้ อืมให้เบิ่ง เห็นไหมจ้ะ ก็จะยาวมันก็จะยาวไปถึงนู่นเลยถึงนู่นเลยก็จะเป็นศาลาพี่น้อง อืม อืมค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวดีคือกันนะอยู่ใกล้บ้านเขาเนาะ
อืม
เวลาเขาอยากมาเขาก็มาได้ยามแมลง
ก็จะใส่แม่งไก่
ใช่ใช่ เขาใส่ไม้ไผ่เลยพี่น้อง อืม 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 สวยบ่ค่ะพี่น้องจ๋า อืม นี่แหละค่ะ ดูนะ อืมสวยสวยสวย เอาย่างลูกไปนี่ เดิน เดินค่ะเดิน เดินตกเด้อ อืม อยู่หันก็สิเป็นหอคอยเขาเรียกหอคอยอ่ะ นี่ พี่น้องก็ขึ้นไปถึงสุดเลยแต่บ่เอาดอกฮ้อน สวยสวยสวย ไปบันเฮากลับ อืม งานกลับพี่น้องชุดซ้ำนี่ มันก็จะเป็นร้านกาแฟแหละคือจุดเด่นของเขาก็คือร้านกาแฟกงกลาง แม่นบอกพ่อ
อืมครับ
อืม
มันเป็นชื่อร้านเขาก็บอกแล้วต้นกงกลางกาแฟ
อืม สวยค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปอัปเดตการเดินทาง ไปหา ซื้ออาหารทะเลกัน หาซื้อกับข้าวพี่น้องจ้ะ หาซื้ออาหารทะเลบ่ได้เฮ็ดอาหารรสเด็ดให้พี่น้องเบิ่ง โดนแล้ว มาเด้อมาเด้อพ่อลูกเด้อ อืม เดี๋ยวเขาไปสั่งกาแฟก่อน อยู่ในร้านกาแฟ บ่าวเป็ด สั่งกาแฟอยู่พี่น้องจ้า พี่น้อง
เป็นเวลา
เปิดนั่นแหละพี่น้องร้านมันจะเป็นทำนองนี้ อืม เป็นอะไรสองพ่อลูก
ฮ้อนครับสวัสดีครับ ฮ้อนได้พี่น้อง
เจ้าขึ้นไปเทิงเจ้าเลยฮ้อนอยู่นี่มันเย็น
ภาพมันขึ้นไปเครื่องลงมาเลย
อืม นี่คือบริเวณร้านนะคะ ร้านสวยหรูมีสไตล์ แล้วข้างเทิงมันก็จะเป็นบันไดขึ้นไปเป็นจุดชมวิวเด้อพี่น้อง นี่ โอ้ยมันมืดทางนี้มืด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  อันนี้ของแท้กล้วยไม้
วันนี้เขาคือไฮโซเลยพี่น้อง เปิดถั่ว
วันนี้โลโซเข้า เขาเรียกโลโซ
จิ๊ดจิ๊ด
เขาไม่เรียกไฮโซ
สามชีวิตพ่อแม่ลูกดูดูดูครับยิ้มครับ
เอาแมสออกสิไม่มีคน
เออเดี๋ยวลืม อืม
เอ้
สุดยอด
ยพี่น้องไปทานกาแฟอยู่
อากาแฟพี่น้อง
นี่พ่อมาเบิ้งข้างขางพาพี่น้องมาเบิ้งข้างขาง นี่ค่ะ
มีแห้ง
ข้างขางก็จะเป็นแบบเขามันมันจะเป็นกระจกพี่น้อง อันแนมเบิ้งโอ้น่ามาเที่ยวเนาะ
ใช่
แบบมานั่งกินกาแฟพี่น้องจ้าความหมายพ่อพ่อดูหน่อยมานั่งกินกาแฟแบบว่าเฮาแบบ ขี้ข้านอยู่เพื่อนนะนะพี่น้องจ้า ไม่ได้อากาศร้อนๆนะออกมานั่งเล่นอยู่พี่
กิน
อืมเดี๋ยวถ้าอร่อยนะน่าจะเป็นกันค้าประจำเด้อบัดนี้เด้อ ถ้ากับโอ้ย สวย
เดี๋ยวถ่ายเจ้าได้กาแฟของคุณแม่ ถ่ายพี่น้องเบิ่ง
ได้แล้วค่ะเพื่อที่ได้ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งพี่น้องคนมันหลาย
เอาหนังเจ้าดิให้นี่
ของข่อยกาแฟ นี่ชาเขียวนะคะ
ปวดอยู่ประตูรถพี่น้องของเพื่อนโอเคครับ แล้วคลิปนี้ไล่ไปก่อนครับผม
บ๊ายบายค่ะ